สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับกำลังแรงใจที่มีกับช่องแม่หมอมาแล้วและเครือข่ายมาแล้วค่ะเครือข่ายมาแล้วมีสมาชิกใหม่แล้วนะคะคืออัศวินมาแล้วค่ะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะช่องอัศวินมีสาระมากมายค่ะพาไปดูชนบทดูการทำงานของชาวบ้านแล้วก็ตีผึ้งด้วยนะคะน่าสนใจมากไปดูว่าตีผึ้งหรือโดนผึ้งตีได้ที่ช่องอัศวินมาแล้วค่ะแล้วเรามาฟังสิ่งที่น่าสนใจนะคะเรื่องราวทุกวันนี้ไม่ได้จบง่ายๆค่ะดิฉันคิดว่าเรื่องราวหรือคดีของน้องชมพู่แล้วก็ การตามหาคนร้ายตามหาผู้รับผิดในการเสียชีวิตของน้องน่าจะจบจะสิ้นเพราะว่าตอนนี้ก็คดีเข้าสู่ศาลแล้วแต่ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะท่านผู้ชมยังมีอะไรอีกมากมายมาปูดมาปุดมาโผล่อยู่เรื่อยๆนะคะมีกลุ่มมีก้อนต่างคนต่างเอาข้อมูลขึ้นมา ขึ้นมาเราไม่ใช่คำว่าแฉนะคะขึ้นมาแสดงให้ เอฟ ซี หรือสังคมได้รู้ได้เห็นดิฉันก็ต้องใช้เวลามากทีเดียวค่ะในการไปค้นหาคลิปเก่าๆคลิปนี้ต้องขอขอบคุณช่องข่าวสำนักข่าวอมรินทร์นะคะแล้วก็ทำข่าวโดยอ่านข่าวโดยคุณพุทธอภิวรรณต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะคลิปนี้เป็นคลิปเพียงนำเสนอให้เห็นเป็นข่าวว่าณเวลานั้นโซเชียลสังคมสงสัยอะไรนะคะในในวันที่เกิดขึ้นในวันที่คณะทำงานพยานหรือกู้ภัยขึ้นไปค้นหาร่างน้องซึ่งยายตุ่นมาชี้พิกัดว่าเห็นรองเท้าเราลองมาฟังคลิปจากช่องข่าวอมรินทร์กันเลยค่ะ
ไลฟ์สด อย่าลืมว่าวันที่เจอศพน้องคือช่วงวันที่ สิบสี่ พฤษภา แล้วคนที่ขึ้นไปเนี่ยแน่นอนมีลุงมีบรรดาชาวบ้านไลฟ์สดตัวนี้กำลังกลายเป็นที่พูดถึงกันเยอะตรงที่ว่าน้าแต่ฮะรอบแรกน้าแต่ไลฟ์สดเนี่ยนะฮะ สิบแปดนาฬิกายี่สิบสามนาทีมีการพูดถึงว่าเห็นรองเท้านะเห็นรองเท้าน้องชมพู่และที่สำคัญเนี่ยมันก็มีเรื่องข้อสังเกตตรงที่ว่าณตอนนั้นเนี่ยนะฮะ ชาวบ้านเขาบอกว่าเขายังไม่มีการยืนยันเลยว่าเจอรองเท้าแต่ดูเหมือนกับน้าแต่เนี่ยมีการพูดในคลิปไลฟ์สดตัวนี้ คือสิ่งที่คนกำลังสงสัยคือน้าแต่รู้ก่อนได้ยังไงลองฟังเสียงคลิปไลฟ์สดของน้าแต่คลิปนี้ก่อนฮะ
น้องแล้วนะครับ เห็นรองเท้าน้องแล้ว ก็เอาภาพให้ดูนะครับเอาภาพให้ดูแล้วก็ ยืนยันว่าเป็นของน้องจริงๆนะครับแล้วก็มี อยู่บนภูเขานะครับตอนนี้ เจออยู่บนภูเขานะครับเจออยู่บนภูเขา รองเท้าที่ที่เห็นก็เป็นรองเท้าที่ถอดไว้เป็นคู่นะครับสองคู่ สองข้างเรียงกันเพราะว่าน้องจะมี มีพฤติกรรมก็คือถอดรองเท้าถอดรองเท้าชิดกันอยู่ตลอดนะครับเป็นคู่อยู่ตลอดไม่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 ติดรองเท้านะครับ ตอนนี้พ่อแม่ครับพ่อแม่ก็ เริ่มยิ้มได้เริ่มเริ่มมีกำลังใจครับเริ่มมีความหวังเนาะ เจอรองเท้าเจอขวดน้ำนะครับคาดว่า จุดที่ จุดที่น้องน้องอยู่แล้วก็บนภูเขาก็ อยู่ลูกบน บนไอ้เนี่ยครับ ตรงนี้ก็คือมันจะมีภูเขาล้อมรอบหมู่บ้านนะครับ ก็จะเดินทางไปประมาณน่าจะ ประมาณจะประมาณ สามถึงห้ากิโลนะครับถึงถึงจุดนะครับ
ครับถามว่าไลฟ์สดตัวนี้ทำไมกลายเป็นที่โจษจันกันอีกรอบหนึ่งเพราะตอนนี้ทุกคนกำลังดูย้อนหลังฮะย้อนหลังว่าใครมีพิรุธอันนี้ก็ต้องพูดตามตรงเนี่ยนะฮะแต่ณแต่เองเนี่ยคืออยู่นอกเหนือจากที่สังคมสงสัยเลยแต่พอสังคมเข้าไปดูไลฟ์สดณแต่วันที่สิบสี่ สิบแปดนาฬิกายี่สิบสามนาทีณแต่บอกว่าเจอรองเท้าเจอขวดน้ำซึ่งตอนนั้นบางกลุ่มที่เขาขึ้นไปค้นหาน้องชมพู่เขาบอกว่ายังไม่มีใครยืนยันเลยนะว่าเจอรองเท้า คือเหมือนกับสังคมก็เลยสงสัยเอางี้ก็แล้วกันตั้งข้อสังเกตว่าณแต่รู้ได้ยังไงแล้วในคลิปเมื่อกี้นี้ที่คุณผู้ชมฟังเนี่ยคือณแต่พูดบอกว่าจุดที่น้องเนี่ยอยู่เนี่ยนะฮะก็น่าจะเดินทางไปประมาณสัก สามถึงห้า กิโลน่าจะถึงจุดนั้นแล้วปรากฏว่าคนที่เขาขึ้นไปค้นหาเขายังไม่มีใครบอกพิกัดเลยเพราะเขาขึ้นไปอยู่บนเขาแต่ณแต่ไลฟ์สดและณแต่บอกพิกัดมันก็เลยกลายเป็นข้อถกเถียงกันแล้วว่า เอ๊ะณแต่รู้ได้ยังไงกับเรื่องแบบนี้คือประเด็นก็คือมันก็เลยถูกตั้งข้อสังเกตจากคลิปตัวนี้แหละฮะว่าหนึ่งเจอรองเท้าน้องชมพู่ตอนณแต่ไลฟ์สดเนี่ยนะฮะแต่ทีมที่ขึ้นไปบนเขาเนี่ยเขาบอกว่าการขึ้นไปบนเขาเนี่ยการจะติดต่อสื่อสารมันยากมากยังไม่มีใครวิทยุสื่อสารกลับมาเลยแล้วก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะแล้วนะแต่รู้ได้ยังไงว่ามันมีรองเท้าของน้องประกอบกับพิกัดฮะอีกอันหนึ่งฮะข้อความในไลฟ์สดจุดที่น้องอยู่บนเขานะแต่บอกว่าอยู่ห่างจากบ้าน สามถึงห้า กิโลเมตรทีมที่ขึ้นไปค้นหาด้านบนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นบรรดาลุงหรือแม้แต่ป้าๆในหมู่บ้านเขาก็กำลังสงสัยว่าเอ๊ะทำไมนะแต่คำนวณได้แล้ว อันนี้เป็นข้อสังเกตนะฮะทำไมนะแต่คำนวณได้แล้ว ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมฮะวันนี้เราก็มีโอกาสเนี่ยนะฮะไปพูดคุยกับทางด้านของอ่าทางครอบครัวด้วยถูกไหมฮะคุณจิตดี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ซึ่งวันนี้เองเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของเอาในมุมชาวบ้านกันละกันนะคะ ในมุมป้าตุ่นค่ะ ป้าตุ่นเนี่ยนะคะ เป็นชาวบ้านที่พบรองเท้าน้องชมพู่ด้วย
อืม
แล้วเขาก็พูดถึงกรณีที่ทางด้านของลุงณแต่ไลฟ์สดเนี่ยนะคะ
นะแต่
เขาบอกว่ารองเท้าที่บอกว่าถอดเป็นคู่ ยืนยันเลยนะคะ ตัวเองไม่ได้เป็นคนพูด แต่ว่าตอนนั้นเรื่องของการที่ณแต่เขาไลฟ์สด อันนี้ตัวเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปไลฟ์สดเนี่ย เขารู้ได้ยังไง แต่มีสิ่งเดียวที่ถูกก็คือ มีคนเอารูปรองเท้าชมพู่ให้เขาดู ซึ่งตอนนั้นเขาบอกยอมรับเลยนะคะ ที่เห็นนะคือเป็นสีเดียวกันกับที่เขาเห็นค่ะ ซึ่ง
ยืนยันด้วยนะฮะว่าทีมที่ขึ้นไปถูกไหมจิตดี
ค่ะ
ไม่เคยมีใครวิทยุสื่อสารลงมาบอกว่าระยะทางเท่าไหร่ไกลขนาดไหนสามถึงห้า
ไม่เคยบอก ค่ะ
กิโลเมตรทางด้านของยายตุ่นก็บอกว่าตัวเองยังประเมินไม่ได้ รองเท้าที่บอกว่าถอดเป็นคู่ที่นาแต่ไลฟ์สดเนี่ยนะฮะยายตุ่นบอกว่าตัวเองก็ไม่ได้บอกนะ คือวางเป็นคู่อะไรเพราะตอนที่เจอจริงมันแยกกัน ซึ่งสามีตัวเองเนี่ยก็ยังไม่เล่าให้ฟังเลยเพราะสามีของยายตุ่นเป็นคนเจอรองเท้าเดิมทีคุณผู้ชมฮะถ้าใครไม่ได้ตามเดี๋ยวจะงงรองเท้าเนี่ยมันกระจายแล้วคนที่เจอเสร็จปุ๊บเขาจับรองเท้าไปวางไว้เป็นคู่อย่างนี้ฮะเพื่อจะเป็นสัญลักษณ์ว่าเจอแล้วแล้วเขาก็เลยมีการลงมาบอกถูกไหมว่าเฮ้ยเจอรองเท้าชมพู่คือยายตุ่นก็เลยเหมือนกับกำลังสงสัยเนี่ยนะฮะว่าหนึ่งเรื่องระยะทางทำไมนะแต่รู้เพราะชุดที่ขึ้นไปเนี่ยเขายังไม่รู้ระยะทางกันเลยตอนนั้นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ที่สำคัญก็คือยายตุ่นเองยังบอกด้วยเนี่ยนะครับว่าส่วนคนที่สงสัยว่าตัวเองน่าจะเจอศพขอยืนยันว่าตัวเองไม่พบหากตัวเองพบเนี่ยตัวเองจะเดินหาผักหวานทำไมตัวเองคงวิ่งไปแล้วนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งเพราะใกล้ศพน้องชมพู่เนี่ยมันมีผักหวานขึ้นอยู่แล้วบังเอิญว่ายายตุ่นเนี่ยแกชอบไปหาผักหวานในป่าหลายคนก็บอกแล้วยายตุ่นทำไมชอบหาผักหวานอ่ะทำไมไม่เห็นศพล่ะยายตุ่นก็บอกคือไม่ได้สังเกตจริงๆว่ามันจะมีศพเด็ก
ค่ะ
แค่เป็นข้อสังเกตเรื่องของน้าแต่ลองฟังเสียงยายตุ่นดูหน่อยฮะ
ไม่ได้บอกป้าเป็นคนเก็บขึ้นมาตั้งในหินเองเป็นคู่ นั่นน่ะไม่รู้ ใครจะว่าแล้วว่าไปเถอะไม่ได้บอกมันไม่ได้อยู่เป็นคู่
ท่านผู้ชมได้ชมคลิปแต่เพียงคร่าวๆแล้วนะคะ เนื้อหาจริงๆมีมากกว่านั้น แล้วถ้ามีเวลาก็จะค้นจะหามาฝากกันค่ะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ